เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆ เปิดคลิปนะ วันนี้วันที่ 23 วันอาทิตย์นะ 23 มิถุนา ผมอยู่ที่จุดทางเดินขึ้นปิโตโกรนะ นี่บ้านน้องทูนะ เมื่อคืนเรานอนที่นี่กัน นอนกับน้อง อีกคนหนึ่ง อยู่หน้าบ้าน ปิ กุยเรือต่อนะ จุด เริ่มเดินขึ้นน้ำตกปิโตโกร เขาเปิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนนี่เอง วันนี้วันที่ 23 วันอาทิตย์นะ เส้นทางก็จะเป็น ลุยน้ำลุยดินนะ เจอกันว่าผมจะขึ้นถึงดอย 30,000 หรือเปล่าวันนี้แล้วจะกลับลงมาทันหรือเปล่านะ เริ่มสตาร์ทออกมา 100 เมตรก็เจอโคลนเลยนะ เป็นโคลนเลยนะ นู่นจุดสตาร์ทอยู่นู่นนะ จุดสตาร์ทนี่ทางลงอยู่นู่นนะทางที่เรามา ที่เราขับรถมาแล้วบ้านกุยเรือตอก็อยู่ในบริเวณนี้นะจุดเริ่มเดินอยู่ตรงนี้ ก็จะมีบ้านเล็กๆอยู่2หลังอยู่ตรงนี้นะ ดูสภาพเส้นทาง ไปนู่น
มาถึงนะคะลงน้ำเลยค่ะ
วันนี้ฝนตกฮะ ดูบรรยากาศ เส้นทาง ขึ้นปิโตโกร วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนนะ ฝนปล่อยๆด้วย สุดว่ะหลัก
ไปค่ะ เดี๋ยวจะไม่ถึงดอยอะไรนะยอดมะม่วง กินมะม่วงใช่ไหมกินมะม่วงกันค่ะ เอาละเอาละ
ต้องลื่นนะ
บอ no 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 นายไม่ชอบ ว้าวเป็นยังไงอะ เสาหลังบ้านผสมน้ำหนาวเป็นยังไงคะ
พอถึงจุดนี้ ก็จะมีทางแยก2ทาง ทีนี้จะมีป้ายนะฮะ ป้ายของหมู่บ้านเขาจะเขียนไว้ ทางมาน้ำตกนะฮะ เราออกขวาเลย ทางแม่ง
โอ้
วันนี้ผมมากับไกด์ทัวร์ตัวน้อยนะฮะ อายุ 11 ขวบ อยู่ป.5 1 กิโลเมตรแรกนะ เกณฑ์สะสม 45 เมตร ก็ เอาเรื่องอยู่นะ ว่า กิโลแรกก็ 45 เมตรไปแล้ว รุ่นกันกม.2 ฮะ ทางยัง เป็นโคลนนะฮะ เป็นทางดิน เราเจอทาง ตามทานน้ำมานิดนึงแล้วก็ จะเป็นทางดินละ โอ้โหทางโคตรเดือด ทั้งเละทั้งฝน ทั้งโคลน ไกด์ตัวน้อยนุวะตามหลังผมไม่ห่างเลยนะ นี่ล่อเข้าไปกิโลกว่าแล้วนะ กับรองเท้าแตะนะ จากที่สอบถามน้องนุวะนะฮะ ว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่นี่กี่บาทคือผู้ใหญ่นะ ถ้าไปทำงาน1 วันเขา ได้ค่าแรงกี่บาทนุวะตอบผมว่า200 บาทนะฮะ1 วันกับ200 บาทกับ สถานที่ทำงานเป็นแบบ นี้ครับเพื่อนๆ นี่แหละฮะเขาเลยครับ ต้องทำงานบนเขาที่นี่เลยฮะ200 บาท เส้นทางไปปิโตโกร จุดเริ่มเดิน กุยเรือต่อ เราเดินมาแล้ว 1.5 กิโลเมตร วิวหลักล้าน อุ้ยมีของขายด้วย มีของขายด้วย หารีวิวของขายก่อนเพื่อนๆมาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง แน่นอนมีถังน้ำแข็งก็ต้องมีน้ำแข็งนะ เป๊ปซี่ แฟนต้าโอ้โหเดี๋ยวเบอร์ สองอย่างนี้ก่อนมีแตงโมด้วยมีขนมด้วยพร้อมเลย จุดนี้นะ 1.8 กิโลเมตร จะเป็นที่พักมีกอไผ่มีที่พักสองข้างนะ จุดนี้จะเป็น ที่หยุดเติม เสบียงนะใครน้ำไม่พอ อาหารไม่พอมีมาม่าด้วย 1.8 กิโลเมตรนะครับจากจุดสตาร์ท กับความสูงสะสม 92 คุณต้องมาบ้างนะ คุณต้องมาบ้าง มาดูอะไรนี่ สุดจริงครับ วิ่งกับ ไกด์นำทางตัวน้อยนะ ต้องมานะ ติดต่อได้นะ น้องนุวะนะ แค่11 ขวบ แต่เคยไปกลับมาแล้วรอบหนึ่งนะ เคยไปกลับมาในวันเดียว เพราะนั้นนักวิ่งไม่ต้องห่วง ใครอยากไปดูน้ำตกรูปหัวใจ ทักหาน้องได้ ใครอยากดูวิวต้องได้ดู ดูนี่ด้านซ้ายผม ด้านขวาผมจะเป็นธารน้ำ ไหลแรงมาก เสียงดังมาก แล้วจุดเริ่มเดินทางที่ผมมา นู่น แล้วก็ บ้าน กระท่อมกอไผ่ที่มีของขาย โอ้วิวสวยมากเลย ข้างขวามือเราจะเป็น ธารน้ำนะ ธารน้ำนะ 2.45 กิโล มีจุดแวะพักอีกแล้วนะครับ มีจุดแวะพักแล้วก็มีห้องน้ำด้วย นี่มีห้องน้ำให้บริการด้วย นี่ แล้วก็มีจุดแวะพัก น้ำร้อน มาม่าขนมน้ำโอ้โหมีครบเลย ครบเลยจุดนี้ 2.45 กิโลเมตรนะฮะ140 ความสูงนะ ที่เรา ดันกันมา140 เมตรละ ไปกันต่อข้างหน้าเป็นน้ำตกครับ ขึ้นแท่งเลย ดีครับ สวัสดีครับ ว้าว 2.90 กิโลเมตร กับความชันสะสม 170 นะ เรามาถึงด่านตรวจนะครับ เราผ่านจุด CP มา 2 จุดนะ มีจุด ที่เราจะต้องพักอยู่ 2 จุดนะเราถึงจุดนี้ถึงจุดด่านตรวจนะ เราผ่านน้ำมา เราไปกันต่อนะครับ ตรวจบัตรนะครับ ใครที่เข้ามาต้องซื้อบัตร จากจุดเริ่มเดิน แล้วก็มาตรวจที่นี่ แล้วเราก็จะไปน้ำตกต่อ จุดพักอีกที่หนึ่งนะ จุดพักอีกที่หนึ่ง3 กิโลเมตรเป๊ะเลย ผ่านเราผ่านด่านมานะ จุดพักอีกที่หนึ่ง3 กม.เลย ความสูงสะสม177นะ จุดพัก ขอรีวิวอะไรหน่อยนะเพื่อน ถ้าไม่ใช่หน้าฝนอย่ามานะ ถ้าไม่ใช่ฝนตกอย่ามา เพราะมันจะไม่ได้ feel นี้ โอ้ น่าจะเป็นน้ำที่ ไหลจากน้ำตก ปิโตโกมา ถือว่าเป็นธารน้ำใหญ่มากเลยนะ 43 นาที 4 กิโล 25 กับ 300 เมตร ความสูง 300 เมตร ดูนักเทรลข้างหลังผมฮะ 4 กิโล 4 กิโลกับ 40 นาทีฮะ แคมป์ ของน้ำตกปิตุโกร นี่มาถึงแล้วป้ายน้ำตกปิตุโกร บรรยากาศแคมป์นะครับ เสียงดังหลัง22แคมป์ใหญ่มาก โอ้ตรงนี้มีกองอำนวยการ นี่กองอำนวยการ โอ้ซ้ายมือเราก็จะเป็น ด้านล่างของน้ำตก ปิตุโกรนะ ว้าว พอมาถึงจุดนี้ ดอย30,000เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายทางไปน้ำตกห้ามบุคคลใด นำสุราเข้าไปอย่างเด็ดขาดนะฮะ ระยะทางการเดินขึ้นน้ำตก3 กิโลเมตร แล้ว มีป้ายไม้บอกว่าระยะทางขึ้นไปชมน้ำตกนี่คือ3 กิโลเมตร ดอย30,000ไม่ได้บอกระยะทางไว้นะแต่มีเป็นทาง single track เป็นทางดินขึ้นไป เดี๋ยวเราไปพิชิตตรงนี้ก่อนว่าจะกี่กิโลกัน โอ้ ปีทุกโก บอกแล้วต้องมาก่อนหน้าฝน เดี๋ยวเราไปน้ำตกรูปหัวใจนะเราย้อนกลับไปนิดเดียวแล้วก็ ขึ้นเขาไปนะฮะเราก็จะมีน้ำตกอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบนนู้นนะคือ นี่ ต้องข้ามไม้ไผ่ ไปอีกด้านหนึ่งนะ ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ ขาลงจะลงยังไงก่อน เส้นทางเขา เดินขึ้นเขาขึ้นมาดื้อๆเลย โอ้ยสุดจัด ขาขึ้นขึ้นง่ายนะขาลงนี่ เฮ้ย เอาไงกันดีเอาขาลง มีทางลงทางอื่น เราปีนเขาขึ้นมาเมื่อกี้นะ คือ40 เมตรเลยนะ ปีนขึ้นมาจากธารน้ำมา40 เมตรเลยนะ นี่ยังขึ้นไม่สุดเลยนะ ยังมีทางขึ้นเดินมาอีกนะน้ำตกรูปหัวใจไปเพื่อน ไปให้สุดฮะตอนนี้ 4.75 กม. ดอย30,000อยู่ไหน ข้างบนนั่นเหรออ๋อ น้องไก่บอกว่าดอย30,000อยู่ข้างบนโน้นที่เราเห็นลิบๆอยู่นะ อ๋อมันต้องไต่เขาลูกนี้ฮะ นี่คือลำธารเนาะนี่เราเบี่ยงออกมาทางด้านซ้ายนะ แต่ถ้าจะไปดอย30,000เราต้องไต่เขาลูกนี้ แล้วก็ขึ้นไปโน่นแล้วค่อยกลับลงมาอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจละ เอ้ยไม่น่ายากนะ เราต้องไปทางนู้นใช่ป่ะ ประมาณ1 กิโลนะเราจะถึงจุดข้ามน้ำตก นะฮะเราเดินมาประมาณ1 กิโล100 เมตร 1 ชั่วโมงละ1 ชั่วโมงกว่าแล้วเราเกือบถึงน้ำตกแล้ว จุดนี้คือ6 กิโลนะครับ เห็นน้ำตกรูปหัวใจนั่นนะ เราจะถึงแล้วมีป้ายบอกนะตรงนั้น ว่าดอย30,000ตรงไป ทางไปน้ำตกเลี้ยวซ้าย บอกว่าทางไปน้ำตกเนี่ยคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายคือไปตรงนี้นะ ไปเพื่อไปดูน้ำตกรูปหัวใจตรงนี้ นี่นะ ทีนี้ทางลงแคมป์ก็คือทางที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยเราเดินมาแล้ว6 กิโลนะ จากหมู่บ้านกุยเลอตอนะ แล้วจุดนี้ก็มี ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะ บอกว่าเป็นทางขึ้นเขานะดอย30,000นี่ทาง trekking ขึ้นแบบนี้เลย ไม่รู้ว่ากี่กิโลนะ แต่มาถึงจุดนี้แล้วนะใครอยากลองนะเดี๋ยว ผมไปดูน้ำตก เราเดินมา 6.3 กิโลเมตรนะ แล้วมาเจอสะพานไม้ตรงนี้นะแล้วก็เจอร่องน้ำใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ มองขึ้นไปเหมือนเป็นรูปหัวใจเลยนะเหมือนใกล้ถึงแล้วนะ อ้าวเราขึ้นผิดทางฮะ นู่นเขาต้องขึ้นทางนู้นกันนะนักท่องเที่ยวนะ นี่เราขึ้นทางนี้เลยนะ เราขึ้นผิดทางครับ ใครไม่อยากร้องแต่ผมอยากร้อง โอ้ สุดจริง สุดจริงครั้งหนึ่งในชีวิตมาพิชิต น้ำตกปิตุโกรน้ำตกรูปหัวใจ ของชาวจังหวัดตากนะฮะ จุดเริ่มเดินที่ หมู่บ้านกุยเลอตอนะฮะ ตำบลแม่จันอำเภออุ้งผาง ครับผมขับรถมาจากบ้านเกือบ700 กิโลเมตรนะ เพื่อจะมาพิชิตดอย30,000โน่น นะ แต่วันนี้รู้สึก สภาพร่างกายมันไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะ ผมเดินมากับไกด์ตัวเล็กนะ เดินมาถึงจุดตั้งแคมป์อ่ะ41 นาทีฮะแล้วก็เดินมาต่อที่นี่อีก35 นาทีฮะ2 กิโลเมตรนะครับ จากจุดตั้งแคมป์มาถึงจุดที่ผมอยู่เนี่ย ถึงจุดที่น้องอยู่เนี่ย มาถึงจุดน้ำตกรูปหัวใจคือ 2 กิโล ป้ายบอกไว้ว่า 3 กิโลนะ ไม่จริง ตาม GPS ของนาฬิกาการ์มินนะฮะ 2 กิโลนะ ความสูงสะสม 577 เมตรนะฮะ ความสูงสะสมจากจุดเริ่มเดินเลยนะฮะ จุดนี้คือ 6 กิโล 400 เมตรนะฮะ 6.4 กิโลฮะ จากจุดเริ่มเดินเลยแม่งโคตรคุ้ม ใครไม่มาเสียใจด้วยนะ ปีทุโกวันนี้ฮะ วันที่ 23 วันอาทิตย์ ปีทุโก สรุปว่า เรามาถึงสามแยก เลี้ยวซ้ายไปหัวน้ำตก เลี้ยวขวาขึ้นไป 15,000 15,000นะ แล้วก็จะไปดอย30,000ยงบน สรุปว่าเราเริ่มเดินกันแล้ว 9:40 น.นะอ้าวไปถึงไหน ก็ค่อยว่ากันเพื่อน ไปให้ดู หมดแล้วแหละ แต่ใจมันยังอยากไปอยู่ ลองดู รู้จะถึงไหน ไม่ถึงก็ลงฮะ ง่ายๆ สบายๆ ไฟเราเตรียมมา น้ำเตรียมมา อาหารเราเตรียมมา อะไรเอ่ยฮะอ๋อเหมือนจะเห็นท้องฟ้าข้างบนละ เดินมาแค่600 เมตรเอง จากหัวน้ำตกนะ โอ้ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง โอ้โห คิดถึงเขาหลังบ้านกันไหม
คิดถึง
โอ้โห
วิวเดียวกันเลยฮะ แต่เดินสบายกว่านะคะ สบายกว่าตรงมันไม่มี
เราเดินมา600 เมตรนะจากน้ำตก ก็จะมา เจอป้ายนะ เลี้ยวซ้ายไปดอย30,000เลี้ยวขวาลงไปแคมป์แล้วก็ ลง ไปปิตุโกอ๋อ ก็คือ ทางเรา
โอ้โคตรสดชื่นเลย
ขึ้นมาเมื่อกี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้เธอ โคตรสดชื่นเลย
อุเทน นี่คือทางกลับ ถูกไหม ถ้าขึ้นจากแคมป์มาเนี่ย จะขึ้นมาเส้นทางนี้
กี่กิโลจากแคมป์มานี่
แล้วก็จะมาเจอสามแยกนี้เนาะโอเค
จากแคมป์มาสามแยกนี้กี่กิโล
ตรงไป อ๋อตรงไปขึ้น30,000ตรงนี้เรียก 15,000ยัง
อ๋อ
ข้างบนเรียก 15,000โอเค
ครึ่งทางของ30,000
ข้างบนเรียก 15,000เราไปพิชิต 15,000ก่อนไป เดินมานิดเดียวก็จะเจอป่าลง
ป่าตรง
โอ้สวยมาก เรากำลัง เดินขึ้นไป ดอย 15,000นะครับ เลยสามแยกมาหน่อยหนึ่งละ
ที่วัดของเรานะ
ผมกำลังจะไปพิชิตดอย 15,000นะ อยู่ข้างหน้านี่เองนี่มีเสาสัญญาณอยู่ข้างบนนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยตรงไหนนี่ นี่เสาสัญญาณเนี่ยดอย 15,000นะ เส้นทางเมื่อกี้ที่มาจากดอย 12,000นะ โอ้ แบบนี้เลยชันแบบปี๊ดๆเลย เส้นทางก็เป็น ทาง single track นะทางเดียวๆหิน ขรุขระขรุขระเลย แบตใกล้จะหมดแล้ว น่าจะถ่ายไม่หมดเราไป พิชิตดอย 15,000เสาสัญญาณฮะก่อน ผมมาถึงดอย เขาเรียกว่าดอย 15,000นะตรงนี้ มาจากนู้น ตรงนี้จะมีเสาสัญญาณอยู่นะทุกคน เสาสัญญาณนะ ความสูงจุดนี้ 1,322ผมเดินมาจากน้ำตกนะ 1.8 กิโลเมตร แต่ความสูงครับ 545 เมตร 1.8 กิโลเมตร กับความสูง 500หาย อะไรขนาดนั้นมาจากน้ำตกนะ เรามาจากน้ำตก 1.87 กิโล ความสูงสะสม 558 เมตร ทางเดินจากดอย 15,000 เนาะ ตรงเสาสัญญาณนะ ไม่รู้ว่าดอยอะไรนะ แต่ก็ไม่มีป้ายบอกว่าดอย 15,000 ตรงนั้นเสาสัญญาณเดินมาอีกนิดเดียว ก็มีเสาสัญญาณอีก โอ้มีเสาสัญญาณอีก มองจากตรงนี้เห็นน้ำตกเลยนะ สวยมาก น้ำตกมันอยู่ข้างล่างสวยมาก แต่วันนี้ฟ้าปิด หมอกลง เนี่ยเสาสัญญาณอีก เสาหนึ่งไม่รู้ว่าดอยไหน 15,000 ตรงนั้นที่เราเดินมา ห้าเหมือนกัน ถ้าจะไป 30,000 ต้องเดินอีกกิโลกว่า นี่เสาสัญญาณ จุดนี้ 1,340 เมตรจากระดับน้ำทะเล ผมเดินมาแล้ว 2 กิโล ความสูงสะสม 576 เมตร โอ้มันโหดจริง มา มีทางเล็กๆไป ดอย 30,000 ไปทางไหน โอ้จุดนี้สวยมาก ข้างหน้าผมน่าจะเป็นดอย 30,000 ที่กล่าวขานกัน ดอยนี้แล้วก็ดอยนู้น หรือเปล่า นะ แต่เราผ่านเนินดอย 15,000 มาแล้วดอย 15,000 อยู่นู้นเสาสัญญาณนะ 2 กิโลเดินมา 300 เมตรแล้ว จากดอย 15,000 นะไปกันต่อ เขาบอกว่าโลกว่า ดอย 30,000 ที่เราจะพิชิตกัน มองลงไปข้างล่างโอ้โหน้ำตกอยู่ข้างล่างนะ เส้นทางที่เรามานะเรามากับนุวะ ผมเดินมา จากเสาสัญญาณนะ ดอย 15,000 นะผมเดินมาแค่ 400 เมตรนะ ตรงเว้าตรงนี้ครับเว้าตรงนี้ ลมที่มันมาจากหุบเขาตรงน้ำตกรูปหัวใจเนี่ยครับ มันพัด ขึ้นมาตรงนั้นโอ้โหเย็นมากตรงนั้นนะเย็นมากเลย 22-23 องศาวันนี้ฝนตกนะ 900 เมตร จากเสาสัญญาณนะเราเดินมา 900 เมตร แต่ความสูงไม่เงาเรื่องมากเลย550ตอนนี้800แล้ว ตรงนี้ 1,557 เมตรจากระดับน้ำทะเลแต่ ในแผนที่ เหมือนยังเหลืออีกลูกหนึ่งเนี่ย เขาลูกนั้นหรือเปล่าที่ เป็นยอดดอย 30,000 <laughs> ผมมาครั้งแรกนะ เพื่อนครับ ผมน่าจะใกล้มาถึงแล้วนะ เดินมาจากเสาสัญญาณนะ 1 กิโล 90 เมตร เราก็มาเจอเขาลูกนี้ ในแผนที่บอกว่ามันเป็นเขาที่สูงที่สุดแถวนี้นะ ผมเดานะว่าจะน่าจะใช่ดอย 30,000 ไปดูข้างบนกันครับ ผมมากับไกด์ตัวน้อยนะ แต่แข็งแรงมากเลย ผมมาถึงหรือเปล่า ครับ ไม่รู้ ห้ามผู้ใดขึ้นเหยียบ สุดยอดมากทริปนี้ โหดมาก น่าจะเป็นจุดดอย 30,000 ที่เขากล่าวขานกัน มาถึงแล้วครับ เราก็จะลงไปรวดเดียวเลยฮะ ถึงหมู่บ้านกุยเลอตอกัน